วันนี้เป็นอย่างไรคงต้องเล่าให้เราฟังก่อนเพราะว่าอย่างนี้นะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าคุณ Somsak Chalachol เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมีสำนักพิมพ์มาจีบเยอะมีคนจะให้เขียนหนังสือพิมพ์เออหนังสือนะครับพ็อกเก็ต book เนี่ยนานมากแล้วตั้งแต่เขาฮิตๆกัน
ครับ
ไม่เขียน จนวันหนึ่งอยู่ดี ลุกขึ้นมา
ครับ
ฟรีฟอร์มสำนักพิมพ์คุยปุ๊บ อะไรที่เป็นจุดที่คิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเขียนพ็อกเก็ต book
คือคือคิดว่าเราเราพร้อมแล้วไม่ใช่ไม่รู้จักด้วยฟรีฟอร์มนี่คือใครนะฮะแต่ว่าด้วยความที่อย่างเมื่อกี้คุณต้อมบอกคือตอนที่ช่วงเล่นไฮโซบ้านนอกตอนมันมีเวลาวิถีคนดังเนี่ยมันจะวุบวับวุบวับวุบวับเป็นสวิงนะฮะพอช่วงสวิงช่วงที่ไปอยู่บนพีคเนี่ยคนก็จะมาตอมเราเยอะมากเลยนะแต่ผมมีความเข้าใจว่าการที่เราไปทำอะไรแล้วเราเขียนไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์กับคนอันนี้เราไม่ได้ไปคอมเมนต์คนอื่นนะครับว่ามันเปล่าประโยชน์ก็เลยคิดว่าเบรกไว้ไม่อยากทำพ็อกเก็ตบุ๊กตอนนั้นเพราะมีคนมาจีบเยอะมากนะฮะหลายช่วงมากแต่คราวนี้เนี่ยเราคิดว่าเออ จบด็อกเตอร์นี่มันก็มันก็พอที่จะ transfer สิ่งต่างๆหรือประสบการณ์สามสิบปีเนี่ยควรจะเล่าให้เป็นประสบการณ์เป็นวิทยาทานให้คนที่ท้อแท้ฟังบ้างได้นะครับแล้วในสายของผมเนี่ยเผอิญที่ผมเนี่ยมามีมีคือเขาเรียกอะไรผมอยู่ใน ตอนที่เราเป็นเนี่ยเป็นโรคคนจีนก่อนเราจะต่อสู้กับสิ่งตรงนี้ได้เนี่ยเราอยากจะให้กำลังใจคนพวกนี้แล้วก็อยากให้เขารู้ว่าเป็นแล้วเป็นให้ดีที่สุดอย่าให้คนเขาดูถูกเรา
ครับ อืม
อันนี้คือกลุ่มนี้อ่านได้
ครับ ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่เคยเป็นลูกจ้าง
อืม
แล้วทำไมกลายเป็นมาจ้างลูกจ้าง พวกนี้ก็อ่านได้เพราะเราก็มาจากศูนย์ซึ่งที่นี่ก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าทำอย่างไรที่จะเป็นเจ้านายที่ดีกับลูกจ้างได้
ครับ ครับ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่ ผมเรียนไม่จบเรียนหนังสือไม่จบเรียนจบแค่อนุปริญญาปกสเท่านั้นเองแต่มาโหยหา ก็อยากจะบอกคนที่ว่าการเรียนมันไม่สายเกินไปนะครับก็สามารถจะมาอ่านได้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่ ช่างทำผมแน่นอนอาชีพผมนะฮะช่างทำผมอาชีพเนี่ยธุรกิจเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มีวงจรธุรกิจมันสั้นมากทำไมเราไม่อยู่แบบ sustainable อยู่แบบยั่งยืนอยู่แบบที่ผมอยู่มาได้สามสิบปี ทำไมไม่อยู่อย่างนั้นก็จะถ่ายทอดให้ช่างทำผมทั่วประเทศได้อ่านหนังสือเล่มนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย point ของหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของชีวิตช่างผมอย่างเดียว
อ๋อไม่ใช่
นะครับเหมือนกับที่เราจะได้เห็นคัทเอาท์นะครับได้ทำภาพเอาไว้สี่จุดด้วยกันนะครับก็คือจากลูกจ้างสู่ลูกน้อง ทำผมเด่นเจนธุรกิจพิชิตความยั่งยืน เพศนี้แล้วไงไม่ไร้ศักยภาพเรียนพัฒนาเรื่องเวลาไม่จำกัดนี่คือคอนเซ็ปต์โดยรวมในหนังสือเล่มนี้แน่นอน
เมื่อกี้คือจากลูกจ้าง
สู่ลูกน้อง
เป็นจ้างลูกน้องไม่ใช่
ฮะ
จากลูกจ้าง กลายเป็นสู่จ้างลูกน้องไม่ใช่สู่ลูกน้อง
สู่นายจ้าง
เออไม่ใช่โอ๊ย
ไม่ใช่อีกอ้าว จากลูกจ้าง
จากลูกจ้างสู่การจ้างลูกน้อง
สู่การจ้างลูกน้องเอากัน
เออจากลูกจ้างสู่ลูกน้องพอดีกัน เออตาย
สู่ สู่สู่คนจ้างลูกน้องเอองงหมดเดี๋ยวต้องจับเดี๋ยวต้องจับป้ายมาดูอีกที นะครับก็ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการที่เอ่อเรียกว่าผู้ที่อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะได้มีกำลังใจ
ครับ
ในชีวิตนี่คือความตั้งใจ
คือคือผมว่าคนไทยเนี่ยมีความสามารถส่วนตัว individualism สูงมากแต่ด้วยความที่ว่าทำไมคุณไม่หาไกด์ คุณอ่านหนังสือเนี่ยมันเป็นไกด์ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตจนแบบประสบการณ์ซะจนบางคนเนี่ยอย่างเราเนี่ยถ้ากลับตัวไม่ทันก็อาจจะเป็นกะไปแล้ว
เป็นอะไรนะ
นึกออกไหมฮะ
คืออ๋อหมายถึงว่าถ้าเราไม่มีจุดยืนในชีวิต
คือ ถ้าเราไม่มีคืออย่างน้อยๆต้องมีไกด์ผมไม่คิดว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือสอนคนแต่เป็นหนังสือเป็นไกด์ให้คุณ
อื
เท่านั้นเองไม่ใช่ว่าถ้าคือคือเรามีโอกาสที่ผ่านเราผ่านมาเยอะมากครับอ่านหนังสือเล่มนี้จะรู้ว่าผ่านผมผ่านมาทุกอย่างแม้แต่ฉีดยาเสพติดเข้าเส้นผมก็เคยทำ
ม เขาถามจริงๆปัจจุบันฉีด
ไม่ฉีดอย่างอื่น
ปัจจุบันก็ฉีด
ผมปัจจุบันฉีดลกแกะ
แต่ก่อนแต่ก่อนอ๋อหมายถึงว่าชีวิตเนี่ยโลดโผนมาก
คือ try ทุกอย่าง
อืม
ออนภานี่ก็ try ทุกอย่างเอาไหมล่ะเนี่ยผมพูด
เอาเหรอเหรอเหรอ ฉีดเหมือนกัน
อีพวกรุ่นรุ่น baby boomer มันลองแบบลองลองโดยไม่มีไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มี pattern น่ะคือเอาร่างกายลองน่ะ
อ่า
สูบกัญชงสูบกัญชาอะไรเงี้ยมันไม่มี pattern ไง
เที่ยวสนั่นหวั่นไหว
เที่ยวสนั่นหวั่นไหวอะไรมากู try หมด
ซ่องไปไหมซ่อง
ไป ดังนั้นสิ่งพวกนี้เนี่ยเราอยากจะมาบอกเด็กรุ่นใหม่ว่าเฮ้ยเวลาเนี่ย save ไว้ save ไว้แล้วก็อ่านหนังสือที่มันเป็น guidebook ซะ
ครับ
มันจะมันทำให้อะไรมันทำให้ shortcut มากขึ้นทำให้การคุณเอาเวลาตรงเนี้ยไปทำสิ่งประโยชน์ดีๆให้กับชีวิตและสังคมดีกว่า
อ่าเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยเวลาเวลา คุณสมศักดิ์เขียนหนังสือเนี่ยใจก็คงนึกว่าอ๋อคงเป็นแบบว่าพ็อกเก็ต book เบาๆอ่านไร้สาระเบาสมองหัวเราะเอิบเอิบไปนะครับว่าไปนี่นั่นไปเที่ยวตรงนั้นดึงผู้ชายคนนี้มา ไม่ใช่
ก็มีเล่าให้ฟังบ้าง
อ๋ออ๋อมีบ้าง
มีบ้าง
มีบ้างก็คือสรุปว่าอยากให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นอะไรเป็นไกด์สักนิดหนึ่งในการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่เพื่อประหยัดเวลาในการใช้ชีวิตลง
คือถ้าคุณอ่านหนังสือธรรมะคุณก็ไปแล้วคุณก็อาจจะไปบวชได้แต่คุณยังอยู่ในโลกปัจจุบันคุณอาจจะเอามา apply กันแล้วอยู่กับเราได้นะฮะมันจะใช้เวลาที่สั้นแล้วก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเอ่อไป ignore ว่าคนนั้น ไหว้พระนะคนนี้ไม่ไหว้พระหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราสามารถเอาสิ่งพวกนี้มาปฏิบัติข้างนอกในสังคมโลกได้
ครับผม
อ้าวแล้ว
นะครับก็หวังว่าคงจะตรงกับ จุดประสงค์ของหลายๆคนนะครับที่คิดว่ามีหนังสือเล่มนี้ไว้ก็อาจจะเป็นยาสามัญประจำบ้านให้กับลูกหลานได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เขาก็เปิดตัวเปิดใจกันมากขึ้นนะครับยอมรับอะไรง่ายๆขึ้นเพราะฉะนั้นผมว่าหนังสือเล่มนี้พ่อแม่ก็อ่านได้เด็กรุ่นใหม่ก็อ่านได้นะครับอย่างหนึ่งวันนี้เนี่ยสำคัญมากเลยเพราะว่าเป็นความตั้งใจของ ดร.Somsak Chalachol เองว่า เราอยากจะช่วยผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้
ครับ ครับ
รายได้ทั้งหมดจากการขายวันนี้
ครับ
จะมอบให้
ช่วยทางภาคใต้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่รายได้คือวันนี้ผมเป็นคนซื้อหนังสือทั้งหมด นะฮะที่คุณซื้อเนี่ยผมซื้อทั้งหมดแล้วก็ให้ทั้งหมดเลยคือรายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คุณจ่ายไปเนี่ย ให้ภาคใต้หมด นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็น่ารักมากแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนรักของคุณสมศักดิ์นะครับคุณคุณวิรัตนะครับคุณโนแมนนะครับจากเลอซาชาก็สั่งซื้อเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยเล่มนะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากๆ support มาตลอดเลยนะครับก็เลยอดพูดถึงไม่ได้นะครับเอาละครับวันนี้ผมหวังว่า ABmazing Somsak Chalachol โดยเฉพาะวันนี้นะครับเราช่วยกันเลยนะครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับไม่ใช่แค่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ราคาหนังสือจริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ว่าใครที่อยากจะบริจาคสมทบเข้าไปเลยนะครับก็เงินทั้งหมดนะครับจะถูกนำไปช่วยผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยที่ภาคใต้แน่นอนนะครับก็เป็นหนึ่งในความตั้งใจของผู้ชายตัวน้อยๆสูงหนึ่งร้อยหกสิบกว่าๆคนนี้คุณสมศักดิ์ชลาชลที่อยากจะนำรายได้ส่วนนี้มอบให้